1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว iNN เจ้าของร้านอาหารวิวาทกับการ์ดก่อนยื้อแย่งอาวุธดับคาร้าน เจ้าของร้านอาหารชื่อดังย่านเกษตรนวมินทร์ทะเลาะกับการ์ดหลังเรียกตักเตือนพฤติกรรม ก่อนแย่งอาวุธปืนจนลั่นใส่เสียชีวิต วันนี้ที่ 21 มิถุนายน 2567 ผู้สื่อข่าวมีรายงานว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิปอเต็กตึงรับแจ้งเหตุชายถูกอาวุธปืนยิงเสียชีวิตภายในร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่งย่านเกษตรนวมินทร์หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและตำรวจสน.โคกคามได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบโดยที่เกิดเหตุพบชายไทยไม่ทราบชื่ออายุประมาณ 40-45 ปีถูกอาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้าที่บริเวณศีรษะหนึ่งนัดอยู่ในห้องทำงานซึ่งอยู่ภายในร้านอาหารใกล้กันนั้นพบชายอายุประมาณ 40 ปีแสดงตัวเป็นเจ้าของร้านและยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือว่าการ์ดของร้านอาหารดังกล่าวก่อนเกิดเหตุเจ้าของร้านได้เรียกผู้เสียชีวิตเข้าไปตักเตือนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเช่นการเข้าไปเกี่ยวข้องกับพนักงานต้อนรับจนกระทั่งเกิดปากเสียงทะเลาะวิวาทกันและมีการยื้อแย่งอาวุธปืนจนทำให้ปืนลั่นใส่ผู้เสียชีวิตซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุได้นำปืนไปโยนทิ้งในคลองใกล้กับร้านอาหารดังกล่าวก่อนจะกลับมายืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้ง สั่งหมูทรงเครื่องมากินสุดท้ายต้องเข้า ICU วันที่ 20 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์เตือนอุทาหรณ์ลงกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคหลังพาครอบครัวไปกินร้านอาหารแห่งหนึ่งในย่านห้างรังสิตแต่ลูกเกิดอาการแพ้ปลาจนต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลผู้โพสต์ระบุอุทาหรณ์สำหรับคนแพ้ปลาเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 67 ได้พาครอบครัวไปเที่ยวห้างแห่งหนึ่งและพาไปกินร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เคยทานอยู่ประจำอยู่แล้วและรายการที่สั่งไปไม่มีรายการที่เป็นเนื้อปลาหลักๆจะมีชุดผักชุดหมูลูกชิ้นปูฟองเต้าหู้หมูทรงเครื่องคร่าวๆประมาณนี้แต่หลังจากที่ลูกตนได้กินไป 2-3 คำก็มีอาการไอรุนแรงและอาเจียนเริ่มพูดไม่มีเสียงตนดูท่าทีแล้วไม่น่าไหวเลยสั่งให้พนักงานมาคิดตังค์ทางพนักงานจึงขอเบอร์โทรศัพท์ไว้หลังจากนั้นตนได้พาลูกชายไปที่โรงพยาบาลเอกชนใกล้เคียงหมอแจ้งว่าโชคดีที่มาไวถ้าช้ากว่านี้สัก 2-3 นาทีลูกอาจจะหายใจเองไม่ได้เพราะว่าตอนที่มาถึงหลอดลมตีบมากหลังจากพ้นขีดอันตรายแล้วหมอได้แจ้งว่าลูกตนต้องนอนแอดมิทที่ ICU และต้องพ่นยาทุก 6 ชั่วโมงช่วงเย็นๆทางร้านได้ติดต่อมาสอบถามอาการของลูกชายตนได้แจ้งไปตามอาการดังกล่าวและทางร้านได้นำกระเช้าผลไม้และข้าวกล่องมาให้ตนจึงบอกกับทางร้านไปว่าลูกชายแพ้ปลาซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทานได้ปกติแต่รอบนี้คิดว่ามีอยู่2รายการที่สั่งมาคือลูกชิ้นปูกับหมูทรงเครื่องพนักงานแจ้งมาว่ามีส่วนผสมของเนื้อปลาทั้ง2รายการตนจึงสงสัยว่าสรุปคือลูกชิ้นปูไม่ใช่ลูกชิ้นปูแท้ๆดันมีเนื้อปลาผสมตัวหมูทรงเครื่องก็มีเนื้อปลาผสมอีกตนเลยแนะนำทางร้านไปว่าควรมีโน้ตข้อความไว้เลยว่าเมนูไหนมีส่วนผสมของปลาและกุ้งเพราะว่ามีบางท่านที่แพ้ส่วนผสมเหล่านี้ ทั้งนี้ทางคุณพ่อได้กล่าวอีกว่าส่วนค่ารักษาหลักหมื่นทางร้านน่าจะมีการช่วยเหลือมากกว่านี้ถ้าลูกชายเป็นมากกว่านี้คงจะแย่ กู้ภัยช่วยจัดการศพถึงกับอึ้งญาติใช้น้ำแข็งดองแบบนี้ได้เหรอเพจ Facebook นายโอ๊ตจันทร์กู้ภัยหลังสวนโพสต์ภาพระหว่างเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการเก็บศพหลังมีญาติโทรมาแจ้งว่าให้มาช่วยรับศพเพราะว่าเริ่มมีกลิ่นแล้วโดยมีการระบุข้อความไว้ว่าญาติโทรมาตามน้องกู้ภัยช่วยเอาศพไปทำให้หน่อยเริ่มมีกลิ่นแล้วพอเปิดดูถึงกับตกใจญาติออกเรือแน่นอนทรงนี้เหมือนดองปลาทูมาเลยหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตจำนวนมากตั้งคำถามว่าเพราะอะไรถึงใส่น้ำแข็งเช่นนี้คุณโอ๊ตเจ้าหน้าที่กู้ภัยเผยว่าเป็นเคสแรกเลยที่เจอแบบนี้ก่อนหน้านี้คาดว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตได้มีการนำศพไปทำพิธีโดยไม่มีการฉีดฟอร์มาลีนและคาดว่าไม่มีโลงเย็นจึงใช้วิธีแบบโบราณนั่นคือน้ำแข็งแต่ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้ศพเริ่มส่งกลิ่นญาติจึงต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาจัดการโดยตนได้ฉีดฟอร์มาลีนแล้วแพ็คจากนั้นก็นำศพไปส่งลงตามปกติและนำส่งให้กับญาติรับกลับไปทำพิธีได้ตามเดิมสุดช็อกโดนนกกระจอกเทศวิ่งไล่ในห้างหนีแบบไม่คิดชีวิต เรื่องราวสุดระทึกกลางห้างดังแห่งหนึ่งในประเทศไทยยามค่ำคืนนั้นหลังจากร้านต่างๆปิดให้บริการท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบจู่ๆก็มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อมีคนในห้างถูกนกกระจอกเทศวิ่งไล่อย่างเอาเป็นเอาตายหลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งโพสต์คลิปเหตุการณ์ดังกล่าวที่มีนกกระจอก2ตัวพยายามวิ่งเข้าหาคนแต่ด้วยความที่เป็นเท้าของนกทำให้วิ่งไปบนพื้นห้างและค่อนข้างลื่นจนตามวิ่งคนไม่ทันโดยคลิปดังกล่าวมีความยาวแค่เพียง7วินาทีแต่กลับมียอดการดูมากกว่า 2.6 ล้านครั้งภายในระยะเวลา1วันแต่ยังไม่ทราบเหตุแน่ชัดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ห้างไหนชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายบางก็บอกว่านึกถึงเรื่อง Night at the Museum ที่หุ่นต่างๆมีชีวิตในยามค่ำคืนบางก็สงสัยว่าแล้วนกไปอยู่ในห้างได้อย่างไรซึ่งก็มีคนคาดเดาว่าน่าจะเป็นบูธที่เอาสัตว์ต่างๆมาโชว์ในห้างแล้วคนที่เพิ่งเลิกงานในห้างหรือมาดูหนังรอบดึกผ่านมาเจอนกที่หลุดออกมาพอดีจนกลายเป็นเหตุระทึกดังกล่าว